ตัดออก 3 เสา แล้วก็มาตั้งเสาใหม่ คล้ายๆเพิ่นร่างเขตใหม่นะครับ วางร่างเขตใหม่ ปกตินะครับ เดี๋ยวจะชี้เบิ่ง ปกติมันจะเป็นแนวตามถนนนะครับ นี่เพิ่นตัดมาจากตรงมุมนะครับ จากมุมบ้านนะครับ มาตรงแอดเลยล่ะ ตรงแอดมานี่ ตรงแอดมานี่ เฉียงขึ้นไปนี่ ไปนี่เลย ตรงไปแบบนี้เลย ผู้ใดอยู่แนวเขตกับแอดนี่คือโดนตัดไปหมด เฉียงไปหมดเลย
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาฝากนะครับผม สำหรับวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นะครับ หลังจากที่แม่ครัวนะครับ มาบนมาจุดธูปขอพรปู่นะครับ แล้วก็มาขอโชคขอลาภกับปู่เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนนี้แอดก็ฝัน รู้สึกว่าแปลกอยู่นะครับ ในความฝันนะครับ ก่อนที่เข้าไปรับชมแนวทางความฝัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องก้าพารวยนำนะครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจ หาคลิปดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ล่าสุดที่แอดเคยฝันเห็นบ้านนะครับ มันก็ออก 45 46 4 อยู่ในบ้านเลขที่เลยนะครับผม เมื่อคืนนี่ก็รู้สึกว่าฝันแปลกอยู่ ฝันว่ามีคล้ายๆว่ากรมที่ดินหรือว่าอิหยังเนี่ย เพิ่นมาขุดเสา ขุดรั้วบ้านของแอดนะ มันมีอยู่สามต้น สามเสาเนี่ยอยู่ตรงมุมเนี่ย เพิ่นขุดออก ขุดแบบบ่ได้ขุดแบบออกหมดนะ หักออกนะครับ ด้านล่างมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าเฮาตัดเอาส่วนด้านล่างมันออก ตัดออกสามเสา แล้วก็มาตั้งเสาใหม่ คล้ายๆเพิ่นร่างเขตใหม่นะครับ วางร่างเขตใหม่ ปกตินะครับ เดี๋ยวแอดจะชี้เบิ่ง ปกติมันจะเป็นแนวตามถนนนะครับ นี่เพิ่นตัดมาจากตรงมุมนะครับ จากมุมบ้านนะครับ มาตรงแอดเลยล่ะ ตรงแอดมานี่ ตรงแอดมานี่ เฉียงขึ้นไปนี่ ไปนี่เลย ตรงไปแบบนี้เลย ผู้ใดอยู่แนวเขตกับแอดนี่คือโดนตัดไปหมด เฉียงไปหมดเลยนะครับ ตัดเฉียงไปหมด คล้ายๆว่าที่ดินเฮาแม่นบ่ มันจะมีหมุดอยู่แล้ว หมุดจะเป็นแนวตามถนนนะครับ เป็นแนวตามถนน แล้วรู้สึกว่าเพิ่นมาตัดแนวเสาออกนะครับ แล้วปักแนวเสาใหม่ให้เข้ามาในที่ดินอีก ตรงไปเลย ผู้ใดอยู่แนวแอดนี่คือโดนตัดไปหมดเลย ตรงที่เลยเลย ปักต้นเสาไว้พร้อมนะครับ ตัดเสาของแอดนี่สามต้น แล้วก็มาปักใหม่ ปักตามนี้ แอดก็เลยว่ามันบ่แม่นแล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้ แนวเขตแนวที่ดินก็มี ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยเข้าไปหาคนที่ว่าเพิ่นรับผิดชอบในการ มาแยกที่ดินนะครับมาแยกที่ดินด้านหน้านี่ นะครับว่านั้นฝันเห็นด้านหลังก็ออกด้านหลังถูกด้านหลังอยู่ประมาณสัก 3-4 รอบนี่แหละ แล้วก็เมื่อนี้ฝันเห็นด้านหน้าแต่ มันเกี่ยวกับเสา สามเสา เสานี่ก็ แอดก็แปลเป็น3นะครับเสา แปลง่ายๆนะครับมื้อนี้แอดก็เลยว่าจะซื้อไว้ นะครับว่าจะซื้อไว้อีกคือเก่าละ นะครับเพราะว่านี่ก็มี FC โชคดีเสียดายตำลาวนะครับเนาะ ตำลาว67อย่าง67ออก57นะครับ81ออก89โอ้โห น่าจะให้ถึกแน่จาก4ตัวเนี่ยก็บ่ให้ถึกเนาะครับเนาะ เอา จังใดก็ เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ รอแอดไม้บนก่อนตอนนี้แอดไม้บ่ทันได้บนเพิ่นว่าจะบนแล้วล่ะแต่เพิ่นบอกว่านั่นแล้วรู้สึกว่าเพิ่นเป็นไข้นะครับรู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนเป็นไข้ นะครับก็เลยบ่ทันได้บนปู่ นะครับผมสำหรับแนวทางของแอดนะครับผม บ้านเลขที่456แต่แอดฝันเห็นด้านหน้านะครับฝันเห็นด้านหน้าเสา3ต้นนะเพิ่นตัดเพิ่นยกออกเลย ตัดตรงพื้นมันนะ เสา3ต้นถอนออกมาเลย มาปักไว้ปักแนวเขตใหม่ นะครับฝันเมื่อคืนนี้ ฝันบ่ยาว นะครับแอดก็เลยคิดว่า เสาก็เป็น3 3ต้นก็เป็น3นะครับ ก็เลยว่าอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็จะเป็น4 5นะครับ อยู่หลังก็จะเป็น6แม่นว่าแอดก็เลยเอา3 4 5นะครับ3 4 5มื้อนี้ก็เลยว่าจะขอจัดไว้เบาๆก่อน พอได้ทุนคืน <laughs> นะครับขอจัดไว้เบาๆก่อนอันนี้แอดเอามาแบ่งปันนะครับรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ นะครับเอามาแบ่งปันนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม3 4 5เสา3ต้น ปักไว้ยุคหน้าบ้านนะครับ ภายในเขตบ้านแอดนี่ละเพราะว่าตรงเสานี่เพิ่นเฮ็ดแนวใหม่ทำแนวเขตใหม่นะครับตัดขึ้นไปเลยผู้ใดอยู่แนวเขตบ้านแอดนี่คือโดนเฉือนไปหมด นะครับคล้ายๆว่าเป็นแบบใดล่ะ ถ้าว่า ตัดเอาเป็น ของหลวงมันก็ต้องไถแนวเขตออกหมดแม่นบ่ แนวเขตตัวเก่าเพิ่นก็บ่ไถเพิ่นมาฝังเสาหัว ฝังรั้วนี่ล่ะ ฝังเป็นหัวแถวยาวสุด ป่าเลยนะครับมันแล้วมันจะฝังใหม่แล้วก็ฝังเก่านี่มันจะมีอยู่2แถวนะครับก็คือแถวที่ อยู่ปัจจุบัน แล้วก็ รั้วที่เฮ็ดขึ้นใหม่นะครับนั่นแหละ แต่มันมี2อัน แต่มันศูนย์กับตรงที่ว่า มาเอาเสาบ้านแดดออกรั้วบ้านแดดออกนี่3ต้นตรงมุมนี่ มุมไอ้น้ำตกนี่ ถอนออกไปเลย3ต้น แล้วเอามา ปักไว้หน้าบ้านของแอดนะ เอาเสาของแอดมาปัก โอ้ย ก็เลยศูนย์นะของเจ้าของกับบ่เอามายังมาเอาของแอดมาใส่ของแอดอีก นะครับ เอาไลน์ FC กับสิงงนะครับเนาะ สำหรับแนวทางนะครับผม FC ท่านไหนชอบก็ไปพิจารณาดูได้ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเคยฝันเห็น บ้านก็ออกในบ้านเลขที่ เมื่อนี้มันเกี่ยวกับเสา3ต้นก็เลยเอา3ไปใส่ด้านหน้านะครับ มันเลี่ยงกันเสาเลี่ยงกันแอดก็เลยว่ามันต้องเป็น อาจจะเป็นเลขเลี่ยงก็ได้อาจจะบ่แม่น3 4 5อาจจะเป็น2 3 4 3โตเลย สอสาสอ2สอ3สอ4นะครับ2 3 4แอดกสิกันไว้นำอยู่2 3 4เพราะว่ามันเป็นเสาเลี่ยงกัน นะครับเสารั้วเลี่ยงกันสุดยาวเลย นะครับอันนี้ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม มื้อนี้อากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ แล้วก็แนวทางของ แม่ครัวนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้เมื่อคืนนี้แม่ครัวมาขอตำเล่าแต่กับบ่ทันได้ออกบอกหรอกแต่มันตัวเลขนะตัวเลขที่เพิ่นจุดขอปูดำไปตรงกับความฝันนะครับไปตรงกับความฝันที่คุณแม่เพิ่นแปลให้แอดมันเป็น น้องแม่ครัวนะครับผมไม่ใช่แม่ครัวน้องสาวแม่ครัวนะครับที่เคยมาจุดขอ ประจำวันนะแล้วถูกนะครับวันนั้นก็ถูกประจำวันตอนเย็นแล้วก็ไปถูกตอน ตำลาวนั่นละมือโดนแล้วล่ะตั้งแต่เพิ่นมาจุดกับพร้อมพี่สาวนะครับเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยมาบ่นเสร็จก็เลยขอปู นะครับผมขอปูเดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้ไม่แน่ตัวที่เพิ่นจุดอาจจะเป็นรัฐบาลก็ได้เพราะว่ามันตรงกับความฝัน นะครับตรงกับความฝันของน้องสาวแม่ครัวเมื่อคืนนี้มาหานี่ประมาณสักทุ่มกว่าๆเลยนะครับผม ทุ่มกว่าๆเลยนะครับเดี๋ยวเราดูน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางก็มีประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้น้องข้าวปั้นบ่ได้บอกเพราะว่า แอดฮับแล้วแอดก็เลยพาไปหน้าเพิ่นก็เลยว่าไปอยู่หน้าบ่บอกเพิ่นว่าฮอดหน้าแล้วบ่บอก ถ้าต้องไปเอาอยู่บ้านเท่านั้นเพิ่นว่าเอาอยู่บ้านเท่านั้นเพิ่นว่ามื้อนี้แอดก็เลยว่าจะไปฮับน้องแล้วก็มาเฮ็ดคลิปอยู่บ้าน นะครับ FC ท่านใดที่รอก็พิมพ์รอไว้เลยสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นเพิ่นบอกก็คือออกของเพิ่นเลยนะครับผม เราลุ้นด้วยกัน FC ท่านไหนที่ตามของน้องที่เคยเข้าแบบตลอดปีเลยนะครับโมเมนคุย เข้าจริงๆนะครับแบบบอกเป็นออกนะครับแต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับก็เลย บ่อยากให้ดังปานใดนะครับช่วงนั้นแบบโอ้โหสุดยอดเลย FC ท่านไหนที่ตามตอนที่น้องบอกแบบถูก ทุกวันแบบถูก เกือบทั้งปีเลยนะครับ ช่วงที่ว่า 3 ปีเข้า 4 ปีนี่ละ3 ปีเข้า 4 ปีหรือว่า 4 ปีเข้า 5 ปีนี่ละ แล้วช่วงหลังๆมาแอดก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปเพิ่นนะครับ ถ้าเฮ็ดก็ถูกนะครับ ถ้าเฮ็ดก็เข้าอยู่ของเลขของน้องข้าวปั้นนี่ก็คือว่า สุดยอด ถ้าบอกเวลาก็ออกตามเวลาของเพิ่นดีๆ นะครับผม IFC ท่านไหนที่รอฝากพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาต จบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ